ไร้เลว่ากลายเป็นเรื่องไวรัลมากในโลกโซเชียลเรวอะไรยังใบบางรวดมายกรถถูกไหมฮะใช่ค่ะเพราะว่าเราเข้าบ้านไม่ได้เราเขาเราเขาจอดขวางประตูเลยดีกว่าไม่ใช่แค่หน้าบ้านประตูบ้านเลยแล้วก็ตัวเราเองอ่ะแค่คนยังเข้าลำบากเลยรืวเข้าไม่ได้ก็เลย ให้ตำรวจมายกไปเลยเราติดต่อเจ้าของรถไม่ได้เลยค่ะแล้วก็เรามีการคุยกันก่อนไหมก่อนหน้านี้มันมีเรื่องแบบนี้มาก่อนไหมคะเรื่องแบบนี้มันมีมาตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่เลยเรื่องการจอดรถปิดบ้านเราเนี่ยเพราะว่าเรามาอยู่ใหม่เนาะเราคิดว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนเราก็เลยแบบเข้าไปบอกอะไรกลุ่มว่าเราออกมามาอยู่แล้วนะบ้านหลังนี้แล้วถ้าจะมาเข้ามาจอดอะไรเงี้ยมา่งขอนาตได้เลยแต่อีกคันนี้มันไม่ใช่คนในหมู่บ้านก็เลยแบบใช่ว่ารอนาน นานไหมคะกว่าจะได้รู้ว่าแบบเขามาจอดเอ่อสี่วันที่เขาจอดอยู่ตรงนั้นน่ะประมาณ3ามถึงสี่วันแล้วก็แพรว่าก่อนนั้นที่เราเข้าออกแล้วก็เห็นเขายังจอดอยู่งั้นอยู่เลยใช่หนูอยู่หนูกลับมาจากต่างประเทศแล้วเขาก็ยังสอดแล้วหนูก็นอนแบบวันสองวันอะไรเงี้ยเพราะว่าริแค่ว่าคนในหมู่บ้านเพราะว่าเรายังบอกเขาได้ให้เขาย้ายแต่มันไม่ออก่ะ เราก็เลยถามคนนั้นเขาบอกไม่ใช่เลยได้ได้ถามในลายกลุ่มหมู่บ้านก่อน,บบนไหว่ารถใครหรือเปล่าอะไรเง,งี้ยแล้วเขาก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูว่าไม่ใช่คนในหมู่บ้านเพราะว่าเขาจอดเสร็จแล้วเขาเดินออกไปข้างน,านอกแล้วก็มีแปลกใจไหมว่าทําไมไม่ใช่คนในหมู่บ้านแต่เขามาจอดรถได้อ่าไม่ได้แปลกใจมากเพราะาด้วยความที่หมู่บ้านเรามันไม่ได้เป็นหมู่บ้านปิดเป็นเป็นโซนหมู่บ้านที่รถเข้าออกได้ตามปกติอะไม่ได้มียามไม่ได้มีอะไรใช่แต่เขาก็มีการเตือนกันว่าที่เราจอดไว้เพราะว่าเดี๋ยวคนจากข้างนอก มาจอดในในซอยเราก็ถ้าเกแสดงว่ามันเคยมีกตุการนี้มาแล้วพอหลังจากที่เราโทรหาคุณตำรวจก็ยกรถเลยยกรถอ่าตอนแรกเขามาไกลเกลี่ยก่อนว่าให้เราล็อกล้อเลยไหมถ้าเขาล็อกล้ออ่ะถ้าเขาจะมารถอ่ะก็ต้องไปจ่ายค่าปรับที่สนอกงนก่อนแต่ว่าถ้าล็อกล้อแล้วเขาไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้อ่าแล้วรถก็ยังอยู่ตรงนั้นใช่ก็เลยคิดว่ายกไปเลยดีกว่าพี่เพราะหนูอ่ะเออรู้สึกว่าช่างจะมาทําบ้านแล้วเขาทําอะไรไม่ได้ไงขนาดหนูเองอ่ะจะทิ้งขยะยังต้องเดินอ้อมรถเขาอ่ะ พราะมันหน้าระตูอ่ะไม่ใช่หน้าบ้านมันหน้าประตูอะเหมือนหนูอยู่เนี่ยประตูอยู่ตรงเนี้ยเ่บ้านมันเป็นพื้นที่ของเราใช่มันไม่ทําไม่ใช่ของหนูก็ไม่ควรมาจอดอ่ะดูบอกกันนะไม่ว่าตูบ้านของใครก็แล้วแต่ก็ไม่คนมาจอดแล้วคนก็บอกว่าเออก็ไม่น้าใจมีบอกกันซีว่าจะมาจอดไม่ว่าอะไรแต่คือมุงมาแบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเลยเลยแล้วไม่ได้ทิ้งเบอร์ติดต่อให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้อย่างหนึ่งคือเขาล็อกล้อล็อกอะไรเขาล็อก ล็อกเบรกมือลราเบรกมือเราเห็นไม่ได้แล้วก็ได้มีการแบบว่าติดติดตามติดเรื่องราวอย่างนี้ไหมคะว่าเขาไปเอารถคืนหรือยังอด้อ่ะมีนักข่าวมาบอกว่าเอารถจากสอนอไปแล้วเจ้าตัวรู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้วเอาไปแล้วแล้วมีการทักมาขอโทษหรืออะไรแล้วไหมคะไม่มีเพราะว่าหนูเองก็ไม่รู้จากเขาเขาก็ไม่รู้สักทีก็ไปเลยตำลือแต่หนูบอกเขาไปแล้วว่าเออบอกทางหมู่บ้านไปแล้วว่าถ้าไปเอารถให้ไปเอาที่สอนอได้เลยแล้วถ้าจะมาหาหนูหนูอยู่บ้านไม่เป็นไรหนูไม่ได้แหละเขาเลยแค่รู้สึกว่า ถ้าเจอตัวเขาหนูก็ถ้าเจอวันนั้นค่ะเข,า,ขาว่าเปลี่ยนหนูก็ไม่ได้ว่าใช่แต่พอมันเขาลอกมันเกินแลเนาะมันสร้างความรำคาญไ้มไม่ใช่พาร์คิ้งอ่ะมันคือกล้ามผ่านอ่ะนี่เข้าใจไหมอะไรอีเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้พอหลังจากเกิดเหตุการณ์เนาะก็มีนักาุนะคารไปสัมภาษณ์แต่งตรงแต่งตัวอะไรเป็นไวรัลรมากในโซเชียลเรื่องการแต่งตัวรับนักข่าวแต่งตัวยังไงบ้างคะไม่เคยเจอต้อง ไม่เคยออกข่าวก็แต่งให้เขาเห็นหน่อยว่าเราก็มีชุดนะแต่ว่าเรามีคอนเทนต์ใช่ไหมเพราะเราจะได้คอนเทนต์อยู่แล้วอะไรเงี้ยขนาดแบบในคลิปที่มันออกไปเนาะเราจะต้องทำเป็นเอ่อมิวสิกเลยอะละครเวทีมาเลยนะมันแค่บอกว่ามีคนมาจอดเบสิกไป ถ้ารู้ว่ามาถามห้ามหนูเปลี่ยนชุดมาไม่เป็นไรละว่าไม่เป็นีรก็อีกลุกหนึ่งนะโทรสัพท์ห้าเดียวก็เป็นอีกลุกหนึ่งรูปแบบใช่ใช่ติ๊กยี่อยากจะบอกอะไรหน่อยไหมบ้านเรามันคือพื้นที่ส่วนตัวของเราไม่ใช่แบบถ้าจะจอดหรืออะไรอย่างเงี้ยทิ้งเบอร์ไว้หน่อยไหมอ่าหนูว่าถ้ามาจอดเดีหนูก็ไม่ว่าเลยหรอกเพราะว่าเออก็เข้าใจเนาะคนมีรถอาจจะไม่มีที่จอดแต่หน้าบ้านเราก็ไม่ใช่ที่จอดสาธารณะก็บอกเราก็ได้แล้วก็ ให้เราติดต่อกับว่าจะมายาไม่มีปัญหาอยู่แล้วนี่ไปจอดหน้าบ้านหนูแล้วทิ้งเบอร์ไว้หนูก็แค่จำมายาตอนแรกเราโกรธไหมตอนแรกไม่โกรธค่ะคือหนูไม่ได้โกรธอ๋อโกรธออโกรธหนึ่งทีเพราะรู้สึกว่ามาจอดบ่อยเกินแต่ว่าพอมีการคุยกันหนูบอกถ้ามาได้คุยกันมันอาจจะง่ายกว่านี้ล้วเขาไม่ใช่มาจอดครั้งแรกหรอกเขาเคยมาจอดแล้วก่อนนั้นแล้วก็หายไปเบอร์ทะเบียนรถเดิมเลยอ่โอเคไปที่ติดไว้ตรงหน้าบ้านติดนานเลยอ่ะครับ ัวป้ายติดไว้ก่อนหนูไปต่างประเทศแล้วพอมันหลุดหนูกลับมาแล้วก็ไม่ติดเขาอาจจะไม่เห็นป้ายหรือเปล่า้าไม่เห็นก็ไม่ต้องต,ก <laughs> ตอกเมินเหมือนแบบป้ายห้ามทำอันเนี้ยแต่ถ้ามันไม่ต้องทําอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะ่ะเข<อ>้าใจปะเ,<อ>เหมือนป้ายห้ามตกปลาตามหวานจาบ<อ>บางที่มันไม่ต้องติดมันก็ไม่ต้องตกอ่ะเกตแพ็กเอเมือนแบบปลามันไม่ต้องตกอยู่แล้วอ่ะมันต้องติดก็เขารู้นว่าเป็นบ้านเราดีกว่า ไม่รู้ตำรวจยังไม่รู้แล้ว่าหนูเป็นใครหนูก็ต้องบอกว่าหนูก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละพี่ไม่ใช่ก็บอกว่าเราเป็นอินฟูแล้วตำรวจจะมาช่วยเหลือเลยไม่ใช่วันนั้นวันนั้นหนูสภาพกินนี่ไปแจ้งความไม่ได้แต่งหน้ากินนี่หล่าดังอ่ะตำรวจถามกินนี่หรอใครอะเขายังไม่รู้จักเลยเราบอกว่าเป็นกะทิแล้วตำรวจออกเรา็ไม่รู้ไม่รู้อ่าโอเคเรื่องอเคหยัดตบไอเลียร์ค่ะปกติถ้าจะมาจอดก็มาบอกแต่ถ้าเขาขอโทษก็โอเค ได้เขาเขาต้องมาขอแต่เขาเจอไงแต่กต็ก็ได้ถึงกับห้ามพายตลอดเ<ว>ขาเอาข่าวไปเยอะมากนะเขาต้องเห็นดิหนูก็กลัวบ,บางวันเขาน่าจะเห็นแหละเนาะเขาถึงมาเอารถน่ะคือเวลาเอาแต่บ้าก็ต้องมองอย่างเงี้ยอ๋อออก็ม <c oughs> ีคลิปเออทำคลิปออกมาแล้วนี่ที่ออกมามองออว่าจะมีไหมอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เจอโอเคขอบคุณนะที่พายลุ้นเป็นมันที่